รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลกสนับสนุนทุกย่างก้าวโดย สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โครงการกบจูเนียร์ปี 7 ก้าวอย่างไทยไปกับโลกนะครับ โครงการที่จะนำเสนอผลงานสารคดีสั้น 5 นาทีของน้องๆ จากระดับมัธยมศึกษาและก็อาชีวศึกษาตอนต้นทั่วประเทศให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับสำหรับสารคดีที่จะให้ดูวันนี้นะครับ เป็นผลงานมาจากน้องๆ ที่อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ เป็นชุมชนเล็กๆ ที่เขานำเรื่องของ Social Enterprise มาใช้กับชุมชนนะครับ แต่ว่า Social Enterprise นี่คืออะไรนะครับนำมาเกี่ยวข้องพัฒนาชุมชนได้อย่างไร ต้องไปติดตามกันนะครับ กับผลงานที่ชื่อว่าวิถีชุมชนคนบ้านถ้ำเสือของน้องๆ โรงเรียนพนมเบญจาจังหวัดกระบี่ไปชมเลยครับ
การดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายของคนบ้านถ้ำเสือ ถ้าหากมองด้วยสายตาแล้ว ก็อาจเป็นเพียงแค่วิถีชุมชนธรรมดาชุมชนหนึ่ง แต่ด้วยสภาพแวดล้อมของบุคคล ธรรมชาติ วัฒนธรรมที่เป็นเบ้าหลอมขนาดใหญ่ จึงทำให้บ้านถ้ำเสือยากเกินกว่าที่จะประเมินด้วยสายตา แต่ต้องมาสัมผัสด้วยหัวใจ เพราะที่นี่คือ บ้านถ้ำเสือ บ้านถ้ำเสืออำเภออ่าวลึก หมู่บ้านต้นแบบการท่องเที่ยวของจังหวัดกระบี่ ทุกๆ2 เดือนของที่นี่ ทางหมู่บ้านจะจัดให้นักเรียนและประชาชนออกมาช่วยกันทำความสะอาดถนนของหมู่บ้าน
ตอนนี้นะครับ ก็ เป็นการ เก็บขยะของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านนั้นออกมาอาสากันเองนะครับซึ่งเห็นได้ว่ามีเด็กๆมาร่วมในการกิจกรรมนี้นะครับ ไปช่วยน้องๆเก็บขยะดีกว่าครับ
หลังจากที่ผมได้ช่วยน้องๆทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องๆก็ได้อาสาพาผมไปเที่ยวที่วัดถ้ำทิพย์ปรีดาราม สถานที่แห่งประวัติศาสตร์ สันนิษฐานว่าบริเวณแห่งนี้เคยมีมนุษย์ถ้ำสมัยโบราณอาศัยอยู่ โดยพบเครื่องถ้วยชามสมัยโบราณจำนวนมาก และต่อมาสถานที่แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นวัดในปัจจุบัน ในช่วงตอนเย็นของทุกวันพระ ชาวบ้านจะพร้อมใจกันเดินทางมาที่วัดเพื่อทำการสวดมนต์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทำให้คนในชุมชนได้ร่วมกันรักษาวิธีการปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาไม่ให้เลือนหายไป และบ้านถ้ำเสือยังนำเอาระบบ social enterprise เข้ามาบริหารอีกด้วย จึงทำให้ชาวบ้านแห่งนี้มีรายได้จากการทำผ้าปาเต๊ะ หรือการทำขนมพื้นบ้านอย่างขนมทองม้วนมะพร้าวสดที่หากินได้ยาก มาให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักและลิ้มลองรสชาติ เช่นเดียวกับวัฒนธรรมของชาวบ้านถ้ำเสือ อย่างเช่นการแสดงงองเงงที่มุ่งเน้นความสนุกเพลิดเพลินแก่ผู้ชม ก็ได้รับการฟื้นฟูจากระบบ Social Enterprise ด้วยเช่นกัน
ในส่วนของระบบ Social Enterprise ที่ทางชุมชนได้นำเข้ามา เป็นเครื่องมือหรือเป็น รูปแบบในการบริหารจัดการการท่องเที่ยวในชุมชนนั้น ปัจจุบันนี้ สามารถทำให้กลุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือแม้แต่กลุ่มท่องเที่ยวเอง ก็สามารถแบ่งเงินตามระบบ Social Enterprise ออกเป็น3กองระบบ Social Enterprise จึงเป็นระบบ ที่สามารถทำให้หมู่บ้านเนี่ยจัดสรรรายได้ให้กับชุมชน เพื่อที่จะให้เกิดความมั่นคงยั่งยืนต่อไป
การก้าวไปกับโลก ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การก้าวทันเทคโนโลยี แต่หากเป็นการนำเอาความเป็นตัวของตัวเอง ที่เราทุกคนนั้นต่างก็มีอยู่ ก้าวไปกับโลกในแบบของตน เฉกเช่นกับ วิถีชีวิตของคน บ้านถ้ำเสือ
โอ้โห นี่นะครับ ก็ถือว่าชุมชนบ้านถ้ำเสือนี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการนำแนวคิดมาพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชนนะครับ ซึ่งชุมชนอื่นๆนะครับในประเทศไทยก็สามารถนำไปเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างได้เหมือนกันนะครับเอาละครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้เรื่องราวของโครงการกบจูเนียร์ปี 7 นะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับในเว็บไซต์ tvburabha.com นะครับ หรือว่าจะติดตามที่ Facebook กบนอกกะลา แล้วก็ Facebook กบจูเนียร์ก็ได้นะครับ และวันนี้ก้าวอย่างไทยไปกับโลกของโครงการกบจูเนียร์ปี 7 ก็หมดเวลาแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ